เสริมดวงบารมี พกพระติดตัว เกิดวันไหนควรห้อยพระอะไรเงินทองไหลมาเทมาชีวิตราบรื่น ท่านว่าคนที่เกิดวันจันทร์เป็นคนมีเสน่ห์เป็นที่รักแก่บุคคลทั้งหลายโกรธง่ายหายเร็วทำการสิ่งใดมักละเอียดเหมาะสำหรับงานด้านศิลปวิทยา แต่เป็นผู้ใจน้อยอ่อนไหว ทำให้ขาดอำนาจและวาสนาโบราณจารย์จึงให้พระปางห้ามญาติเป็นพระประจำวันจันทร์เพราะดาวจันทร์ความคิดสับสน ปางนี้จึงเหมือนเตือนเจ้าชะตาผู้ที่กำเนิดในตำแหน่งลัคนาดาวจันทร์นี้ดุจพระพุทธองค์ห้ามญาติทั้งสองฝ่ายแย่งน้ำซึ่งกันและกันเมื่อวันจันทร์เป็นวันที่มีเสน่ห์แต่ขาดซึ่งอำนาจและวาสนาพระเครื่องที่เหมาะสำหรับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ควรจะเป็นตระกูลพระยอดขุนพลเนื้อพระธรรมด้วยตะกั่วแก่ ดีบุกปรอด ชินเงิน ตะกั่วเดือน ตะกั่วสนิมแดง พระในชุดนี้โบราณจารย์ท่านถือว่า เสริมบารมีในอำนาจยิ่งนักพระเครื่องที่เหมาะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ได้แก่พระในตระกูลเนื้อชินอาทิเช่นพระร่วงหลังรางปืนจังหวัดสุโขทัย พระร่วงหลังลายน้ำจังหวัดลพบุรี พระเชตุพนจังหวัดสุโขทัย พระพิจิตรข้างเม็ดกรุเขาพนมเพลิง พระกรุวัดราชบูรณะจังหวัดอยุธยา และอื่นๆ สรุปสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์พระคู่กายควรจะเป็นพระยอดขุนพลพระกรุต่างๆเป็นดีที่สุด ท่านว่าคนที่เกิดวันอังคารเป็นคนมุทะลุดุดันมักเจ้าอารมณ์โมโหร้ายโกรธเคืองขุ่นอันตรายแต่เป็นคนรักจริงเอาจริงเอาจังต่อสิ่งที่ตนเองกระทำโบราณจารย์ท่านจึงให้พระปางไสยาสน์เป็นพระปางประจำวันเกิด เพราะพระพุทธเจ้าไสยาสน์นั้นหมายถึงตอนที่พระพุทธองค์ท่านเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน คำว่านิพพานเป็นว่าเย็นดังนั้นเมื่อผู้ที่เกิดวันอังคารมีอารมณ์ร้อน จึงควรมีพระประจำวันคือพระนอนเย็นอนุสติ เตือนใจให้รู้จักความเยือกเย็นพระเครื่องที่เหมาะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร นั้นควรเป็นพระผงพุทธคุณเนื่องจากเป็นพระที่มิได้ผ่านความร้อน อีกทั้งพุทธานุภาพขององค์พระจะช่วยให้จิตใจเยือกเย็น เป็นสมาธิ สามารถบรรเทาธาตุโทสจริตแห่งฤกษ์ชะตาวันเกิดได้ พระเครื่องที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารได้แก่ พระผงในตระกูลสมเด็จอาทิเช่นพระสมเด็จวัดระฆัง พระสมเด็จวัดบางขุนพรหม พระสมเด็จวัดเกตชัยโย รวมถึงพระผงคณาจารย์ต่างๆ เช่นพระปิสันวัดระฆัง พระวัดสามปลื้ม พระวัดท้ายตลาด พระวัดพลับ พระผงวัดปากน้ำภาษีเจริญ และอื่นๆ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร พระคู่กายควรจะเป็นพระเนื้อผงต่างๆเป็นดีที่สุด ว่าคนที่เกิดวันพุธแยกเป็นสองในกล่าวคือพุธกลางวันอย่างหนึ่งพุธกลางคืนอย่างหนึ่งพุธกลางวันนั้นท่านว่าเป็นคนมีฝีปากกล้าค้าขายคล่องแคล่วเดินทางเก่งติดต่อสื่อสารกับผู้ใดมักได้ลาภเสมอ แต่มักทำคุณคนไม่ขึ้นทำดีสิ่งใดมักไม่มีใครเห็นโบราณจารย์ท่านจึงได้ให้พระปางอุ้มบาทเป็นพระประจำวันเกิดในวันพุธกลางวันหมายถึงการบิณฑบาตโปรดสัตว์โดยมิได้เห็นแก่พระราชามหากษัตริย์หรือขอทานยาจก แม้ผู้ใดปรารถนาในกุศลท่านโปรดเท่าเทียมกันจึงเป็นอนุสติแก่เจ้าชะตาผู้เกิดในวันพุธกลางวันว่าแม้ทำความดีมิมีได้เห็นก็ไม่ต้องใส่ใจพุธกลางคืนนั้นท่านว่า เป็นคนลึกลับมีความรู้ความสามารถในสิ่งที่คนทั่วไปไม่สามารถมักจะมีลางสังหรณ์ทราบการล่วงหน้าแต่มักไม่ค่อยมีคนเข้าใจเวลามีปัญหาโบราณจารย์ท่านจึงให้พระปางป่าเลไลเป็นอนุสติ เนื่องจากพระปางนี้เป็นปางที่พระพุทธเจ้าทรงเบื่อหน่ายพระสาวกที่ขัดแย้งกันพระพุทธองค์จึงทรงเสด็จไปเพียงลำพังณป่าเลไลมีช้างป่ามาถวายกล้วยและลิงมาถวายน้ำผึ้งและอื่นๆพระเครื่องที่เหมาะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนั้นเนื่องจากวันพุธเป็นฤกษ์แห่งการทำกินพระเครื่องที่เหมาะสมนั้นควรเป็นพระประเภทลีลาหรือปางลีลาเสด็จกลับจากดาวดึงส์มีความหมายแห่งความก้าวหน้า อาทิเช่นพระกำแพงเพชรลีลาพิมพ์ต่างๆเช่นลีลาเม็ดขนุน ลีลาพลูจีบลีลากลีบจำปา ลีลาเมืองสวรรค์ชัยนาทลีลา ยี่สิบห้า พระพุทธศตวรรษพุทธมณฑลและอื่นๆ พระเครื่องที่เหมาะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนั้นเนื่องจากลักษณะวันนั้น ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนมักมีสัมผัสพิเศษและมีลางสังหรณ์มากกว่าวันอื่น ดังนั้นนอกจากพระเครื่องพระพิมพ์ที่อาราธนาแล้วควรจะมีเครื่องรางเสริมดวงได้ป้องกันอาถรรพ์ต่างๆ ซึ่งคนที่เกิดในวันนี้ สัมผัสได้ง่ายตัวอย่างเครื่องรางที่ควรพกพาเช่นราหูอมจันทร์หลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองตะกรุดคณาจารย์ต่างๆลูกอมผงพุทธคุณและอื่นๆสรุปสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันพระคู่กายคือพระยืนปางลีลาต่างๆคนที่เกิดวันพุธกลางคืนพระคู่กายคือพวกเครื่องรางแบบต่างๆท่านว่าคนที่เกิดวันพฤหัสนั้นท่านว่าเป็นคนมีปัญญาชาญฉลาดมีความยุติธรรมเที่ยงตรงมีความรู้กว้างขวางชอบเรียนรู้ใจเอื้อเฟื้อแต่เป็นคนไม่ยอมคนไม่ช่อฉนจนเป็นคนสังคมแคบด้วยความที่เป็นผู้มีความรู้มีปัญญาโบราณจารย์จึงให้พระปางสมาธิเป็นพระประจำวันเกิดเนื่องจากหมายถึงการเจริญสมาธิอันหมายถึงปัญญาสำหรับพระเครื่องที่เหมาะสมกับผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นเนื่องจากเป็นผู้ที่มีปัญญามีความรู้กว้างขวางพระพิมพ์ที่ช่วยเสริมดวงวาสนานั้นโบราณท่านว่าพระปางเปิดโลกท่านถือว่าเป็นพระแห่งปัญญาเหมาะสำหรับผู้ที่เกิดวันนี้เป็นที่สุดพระพิมพ์นี่นี้ที่มีชื่อเสียงอาทิเช่นกรุเตาเรียงจังหวัดสุโขทัยพระร่วงเปิดโลกพิมพ์เม็ดทองหลางจังหวัดกำแพงเพชรและอื่นๆสรุปสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสพระคู่กายคือพระยืนปางเปิดโลกเป็นดีที่สุดท่านว่าคนที่เกิดวันศุกร์นั้นท่านว่าเป็นคนราคะจริตสูงเป็นคนหลงในสิ่งสวยงามชอบของสวยของงามทำงานประณีตโบราณจารย์ท่านจึงให้พระปางรำพึงเป็นอนุสติเตือนปางรำพึงนั้นตามพุทธประวัติเป็นปางที่พระพุทธองค์พิจารณาธรรมสังเวชหมายถึงอสุภกรรมฐานด้วยเหตุนี้ผู้ที่เกิดวันศุกร์จึงควรมีพระปางรำพึงไว้เป็นอนุสติไว้ไม่ให้หลงสำหรับพระเครื่องที่เหมาะสมกับผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นจึงควรเป็นพระปิดตาภควัมปติเพื่อเป็นลักษณะอนุสติเตือนใจมิให้หลงในสิ่งต่างๆและเสริมดวงโชคลาภวาสนาจะไหลมาอย่างที่คาดไม่ถึงพระพิมพ์ปิดตาภควัมปติที่มีชื่อเสียงอาทิเช่นพระภควัมปติของหลวงพ่อแก้วจังหวัดชลบุรีพระภควัมปติของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรีและอื่นๆสรุปสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์พระคู่กายควรจะเป็นพระปิดตามหาอุดแบบต่างๆเป็นดีที่ท่านว่าคนที่เกิดวันเสาร์เป็นคนจริงจังกับชีวิตพูดจริงทำจริงแข็งนอกแต่อ่อนในคนที่จะรังแกทำร้ายเป็นไปได้ยากถือว่าเป็นคนดวงแข็งพระประจำวันเกิดคือพระนาคปรกมีพระยามุจรินนาคราช แผ่พังพานป้องกันอันตรายป้องกันภัยให้แก่พุทธองค์ คนที่เกิดวันเสาร์เป็นคนเคร่งเครียด จึงต้องเสริมดวงด้วยพระธรรมจากว่านมีคุณลักษณะเย็นและบริสุทธิ์จากธรรมชาติ เช่นพระว่านหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปัตตานี พระกำแพงว่านหน้ากองหน้าเงินพระว่านจำปาสักประเทศลาว พระมหาว่านขาวมหาว่านดำสำนักเขาฮอพัทลุงและอื่นๆสรุปสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์พระคู่กายควรเป็นพระเนื้อว่านเป็นดีที่สุด ท่านว่าคนเกิดวันอาทิตย์นั้นเป็นคนมีความมาดมั่น มุ่งมั่นในงานมีความว่องไวแต่มักฉุนเฉียวง่ายโกรธง่ายตัดสินใจเร็วมักขาดความยั้งคิด โบราณจารย์ท่านจึงให้พระพุทธปางถวายเนตรเป็นพระประจำวันเกิดเนื่องจากเป็นปางยืนพิจารณาธรรมอันปิติในท่าสำรวมหมายถึงการกระทำอย่างมีสติดังนั้นเมื่อดาวอาทิตย์เป็นตำแหน่งลัคนาที่มีอำนาจอยู่ในตัว พระเครื่องที่ผู้เกิดวันอาทิตย์ควรอาราธนาเพื่อความเป็นสิริมงคลนั้นควรจะเป็นพระพิมพ์ที่ผ่านความร้อนจากไฟ เนื่องจากจะช่วยหนุนธาตุประจำตัวและโดยเฉพาะอย่างยิ่งควรเป็นพระปางมารวิชัย เนื่องจากเป็นพระพิมพ์ ที่พระพุทธเจ้าทรงเอาชนะพญามารเนื่องจากเจ้าชะตาผู้เกิดวันอาทิตย์เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจประกอบอาชีพจึงมักมีศัตรูหรืออริพระเครื่องที่เหมาะคือพระรอดลำพูน พระดงลำพูน พระขุนแผนกรุวัดบ้านกลางจังหวัดสุพรรณบุรี พระหลวงพ่อโตกรุบางกระทิงพิมมารวิชัย พระกริ่งคลองตะเคียนอยุธยา พระกรุวัดตะไกรอยุธยา พระกรุรัวอิโต้วัดเลียบกทม และอื่นๆสรุปสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์พระคู่กายควรจะเป็นพระนั่งศีลแบบนั่งมารวิชัยเป็นดีที่สุดปลอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ